สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนี้เรามาเที่ยวเกาะยอนะคะ และที่ท่องเที่ยวสวยมากไม่อยากจะพูดใครไม่มาแล้วจะเสียใจและ
เกือบไม่ได้มา
จุดหนึ่งนะคะ สวยไหมคะเพื่อนๆพี่อาจารย์คะสวยไหมคะ
มองมองเห็นสะพาน
เที่ยวสะพานตรงนี้นะคะ เราจะตามไปดูว่า
มันจะ
มันยาวขนาดไหนและ มีอะไรอยู่ตรงสุดท้าย ตามไปเลยค่ะ เรา
เสียที่สุดให้ลูกก็ยังว่าอาบน้ำ
พาเราจะตามพี่ขึ้นไปดูข้างบนนะคะ
อ๋อใช่
เชิญค่ะ
ประมาณร้อยล้าน
และแล้วอาจารย์คะเชิญ
เออ
ตอนนี้ถึง
เออขณะนี้ถึงเกาะยอนะครับ
นี่เป็นจุดชมวิวเหรออาจารย์
ของจังหวัดสงสงขลานะครับ
บริเวณนี้เป็น
ที่ข้างหน้านี้ก็คือสะพานติณสูลานนท์นะครับ
โอ้ยาวมาก
สะพานมีทั้งสองข้างข้ามทะเลสาบสงขลานะครับ เป็นสะพานที่ยาวที่สุดนะครับ
ในประเทศไทย
ส่วนข้างหลังนั้นเป็นทะเลสาบสงขลากว้างใหญ่ เป็นลักษณะของทะเลน้ำกร่อย ไม่ใช่น้ำเค็ม เอาเชิญไปขึ้นชั้นสอง ชั้นสามชั้นสาม
อุ๊ยสวยมากเลย พูดพูด
สวย
แฮ่งามอีหลี
อ๋อ
ไม่เข้ากันเลย
สวยไหมจ๊ะ ได้แล้วก็เป็นที่
ชั้นสูงสุด
สูงสุดค่ะ
ของจุดชมวิว
อิจฉาไหมคะ อาจารย์ขวัญคะอิจฉาไหมคะ
ความปีสองเหนื่อยมากเราเอาเหรียญทองไปด้วยจะไปฝากดูดูวิว
ไปมาแล้วอย่าบอกใจ
ถ่ายรูป
สวยอะ
โอ้ยเขาเห็นได้ยังไงนะอาจารย์นะคิดได้ยังไงเนี่ย
ต้องงานอะ
เงินก็อยาก
อ่าเร็วๆ
นะมามาไปมา
ไปไหมพงษ์ไม่เห็นสะพานเลยอ่ะ
ไม่อยากจะพูดเลยมันอะไรจะสวยขนาดนี้ เท่าที่เกิดมายังไม่เคยเห็นเลยสวยขนาดนี้เลย
บังหมดเลย
ฝากเพื่อนๆในห้องสิ
ยายดวนเคยเห็นบ่
เพื่อนๆในห้อง
เพื่อนๆในห้องคะ เดี๋ยวจะไปฝากให้ดูนะคะเดี๋ยวจะ
ได้หรือยังเนี่ยได้แต่ไม่ยิ้มว่ะแต่ฟังหันอะไรเลย
เหมือนกับที่ฉันคิดหรือเปล่า โอเคไหมคะตกลง
เอาไว้
โอ้ยถ้าพี่มุมพี่ก่อนบ่อยอ่ามันไหนมันได้เสานะว่าจำไปจังหน่อยนะมานะ
หนึ่งสองสามนี่เราก็อยากถือกล้องย้อนไว้อย่าของในกลุ่ม
ครับผมตอนนี้นะครับเราอยู่ที่เกาะยอนะครับ บนจุดชมวิวนะครับ
พูดละหมองหนาๆพุ่น
เป็นหอชมวิวนะครับ สวยมากเลยทะเลบรรยากาศก็เย็นสบายครับ
พูดแหละเขาไปแข่ง
ตอนนี้ประมาณ
มันฝากขอนี่ไปวัน
15 นาฬิกา สุดยอด สวยมาก ดูดูดูทะเลดูทะเล
สี่สิบหกแล้วสี่สิบหกแล้ว
สิบหกนาฬิกา นาฬิกาผม
บอยท่านี่เลยนะบอยทั้งนี่นะบอย
ไม่เดิน
สวยค่ะ
กล้องดิจิตอลผู้ใดมีอีกถ่ายไปหลายๆ
สวย มีอยู่ค่ะ อยู่ในกระ
โอ้ยเอามาถ่ายซอยกันเพราะว่าเครื่องนั่นนั่น
พามาดูของที่ระลึกนะคะ จากพื้นเมืองของทางสงขลาค่ะ เชิญค่ะ สวยนะอ่าเรามาเจอ อันนี้เป็นละเป็นสัญลักษณ์จริง ๆ ของที่นี่นะคะ ถ้ามาที่นี่ถ้าของฝากก็คือตัวนี้ค่ะ
เสื้อ เสื้อ
เสื้อและผ้าถุง
เสื้ออะไรเขาเรียกเสื้ออะไรครับ
เสื้อปาเต๊ะปาเต๊ะเล็กนะคะห้าสิบบาท คือสัญลักษณ์ของภาคใต้ค่ะ ถ้าใครมาแล้วไม่ได้ อันนี้ไปฝากเพื่อนแสดงว่ามาไม่ถึงค่ะห้าสิบค่ะ
ร้อยห้าสิบค่ะ ตัวใหญ่ สวัสดี สวัสดี